สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง อีสานหาแนวกินค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องไปซื้อปลามาปล่อยค่ะพี่น้อง ไปซื้อปลานิลไปปล่อยนา ไปนำกันค่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งนานำกัน มากับเอื้อยสองคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปค่ะพี่น้อง
ซื้อปลานำกันเด้อค่ะ
เออ เอาเลิกเอาใส่ของปล่อยเองเลย
เทเลยเห็นปะ
ยกลงมาแล้ว ยกวาง
อ้าว เทนะ
เทเลยบ่
เทเลย
พอใกล้ๆ
จักบาทอ่ะ
400 ครับ เดี๋ยวไปเอาตังค์ทอนนะ
พี่น้องได้ปลามาอีกแล้วค่ะ สองถุงค่ะ ถุงละ 100 รุ่นนี้รุ่นน้อยแน่พี่น้อง รุ่นน้อยแน่ รุ่นนี้บ่แม่นแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ เอามาปล่อยใส่กันอีกค่ะ เดี๋ยวอีกถุงหนึ่งเฮาสิไปปล่อยสาน้อยทั้งๆ เนาะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวปล่อยปลาจักบาทกันพี่น้อง ขากลับแล้วค่ะพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งหนองปลา ช่วงนี้น้ำหลาย เพิ่นตึกสะดุ้งหลาย ได้ปลาหลายบ่ พาพี่น้องไปเบิ่งกันค่ะ ไปค่ะพี่น้อง เบิ่งนำกัน โอ้ ยายได้ปลาหลาย <laughs> ถืกหลายเนาะ น้ำหลายคักค่ะพี่น้อง ปลากระเดิดไว้เฮ็ดปลาแดก ลุ้นอีกรอบค่ะ
เอ๊ะ
ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง นี่ค่ะ มัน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  เอาไปเฮ็ดปลาแดกเนาะ
ปลาแดกแล้ว
ตัวใหญ่แน่เฮาก็ไว้กิน ไปเบิ่งทางนั้นบัดนี้พี่น้อง เพิ่นก็ตึกหลายคือกันค่ะ เบิ่งยายทางนี้พี่น้อง โอ้ ว้าว เต็มสะดุ้งแล้วบัดนี้ ป๊าด พี่น้องเอ้ย คุณ
มันอย่างนี้คัก
คักคักพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าซื้อสะดุ้งแล้วสิพามันตึกค่ะ ยายกำลังหมานอยู่เดี๋ยวนะ
เพิ่นอยู่ไส เพิ่นอยู่ในเมือง
น้ำแห้งคักหลายพี่น้อง ล้นค่ะ ไปเบิ่งคนตึกสะดุ้งนำกันค่ะ หลาย เพิ่นมานั่งเอาห่อข้าวมานำพี่น้อง ว่าเฮ็ดปลาแดกนำบ่ ฮือคั่วไว้ อ๋อ คั่วพร้อมพี่น้อง ทั้งตึกทั้งคั่วค่ะ มาคั่วไว้บ่ได้มันจะเน่า
เต้นกันหลาย
<laughs> ห่อข้าวมานำเนาะ ให้กินนำ
ห่อข้าวมากินนำ
ผู้หนึ่งยกผู้หนึ่งคั่วพี่น้อง
ปลาครับของ
คันเฮาเอานั่น เอามองพุ้นละเนาะ มาใส่ไกลๆ พุ้นค่อยสิได้ คันแม่นเนาะ ปลาใหญ่
ต้องใส่มอง
แต่งห่อข้าวมากินนำเลยเนาะ เบิดมื้อ สำหรับคลิปนี้เท่านี้ค่ะ จั่งใดก็ฝากแหน่เด้อค่ะพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องอีสานหาแนวกินแหน่ค่ะ สิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ มาให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งมื้อหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ